เอา
หนูว่ามันง่ายๆแบบเนี้ยดี
เหรอ
ทุกคนห้ามตดห้ามเกาดากนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไลฟ์นะคะ
ห้ามใช้ขี้มูกเอาเข้าปากเด้อ
ห้ามแคะขี้มูกห้ามตดห้ามเกาดากนะคะ เตือนไว้แล้วนะคะทุกคน
ถ้ามาล้างมะกอที่ไหน
ได้ตรงไหน
เดินไปเดินไปดิ
ทำไมกล้องมันเหมือน delay ไงก็ไม่รู้ Where is my meat?
มีด
เอามีดอันนั้นน่ะที่ตั้งอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไม่มีหลายอันจะใช้อันเดียวกัน
มีดปอกมะละกอ
ก็จะได้ไม่ต้องล้าง
คมมาก
นั่นน่ะอันนั้นน่ะ
อะไรผมอยู่อันสองทั้งสองอันหนูเอาให้พี่
พี่ขอล้าง
เอาค่ะ
ล้างอะไร
มือล้างมือ
โอ้ยหน้าหนูแบบว่าโอ้ยมันไม่ได้เลยแหม
ลืมล้างมือ
คนขาดนอนจะกลายเป็นหมีแพนด้า
อุ้ยหน้าใสมากเลยอ่ะ
แอปใช่ไหมคะ
ย่อ
มาแล้วเชียว
ตั้งแต่มี น้ำจิ้มจะพอไหมอ่ะ
เดี๋ยวไม่ใช่ มันไม่ใช่ มันไม่เกี่ยวเลยค่ะ
อุ้ยจริง
ตั้งแต่มีนี่หนูบอกว่า
เอ้า เอาโทรศัพท์เหรอโอ้โหดูไม่ออกเลยหน้า
ไม่รู้เป็นใครแล้ว
ไม่รู้ใครเป็นใคร
โทรศัพท์ใครเนี่ย
โทรศัพท์หนูไง
โคตรเวอร์
แจ่มม
สวัสดีค่
วังอลังกา
าก
ะ
รนะ
หัวฟูมากเลยอะ
จากผีกลายเป็นคนเลย
คือเพิ่งสระหัวมาหัวก็ชี้ไม่ได้เจอผีนะคะ หัวชี้เฉย
กูว่าต้องมีการลืมอะไรกันเกิดขึ้นแน่เลยวะ
ๆรีบกันเกิน
ทุกครั้ง
วันนี้นะคะ
เข้าค่ายเขาเรียกเข้าค่าย
เรา จะเข้าค่ายกันค่ะ
ไม่ใช่นอกเมืองค่ะวันนี้อยู่ในเมืองค่ะ
พว กเรามาชุมนุม
โอ้ยเย็น
อืม
ต่างกลุ่ม
สปปลาว
ใจ รัก สมัครสมาน
ลักษณะ
คะ
สปปลาว
สวัสดีนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เราไม่รู้จะใส่ยังไง
เอาหมุนใหญ่ๆหั่นก่อนเราต้องฉลาดแล้วเราหั่นหมุนไปแบบนี้ไปเลย
ใช่
หั่นทิ้งไปก่อน เราเริ่มฉลาดแล้ว
นี่นะคะเราทำการ ตัดผักบุ้ง
เราเอาเนื้อกับหมูใส่ด้วยกันได้ไหมอ่ะแบบครึ่งนึงแบบเนี้ย
ได้ ได้
เนาะ
ได้เหรอ
This is gonna be a live show of
ไม่มีใครมาดูเราเลย
มันอยู่ในพี่แชร์ในพี่เขาเรียกอะไรวะไลฟ์ในแอปเพื่อที่ไปทั้ง YouTube ทั้ง
ได้เหรอ
yeah ทั้ง YouTube ทั้ง Facebook ดังนั้นแล้ว
YouTube เลยด้วย
yes
ป้ากำลังจะฮอตใช่ไหมเนี่ยกำลังจะดังเลยเนี่ย
เปล่าไม่มีคนดูเลยสุดท้าย
เอา
เดี๋ยวดูซิมันฮอตหรือยัง
อะไร
นี่
จ้า
ถ้าจับแล้วมันร้อนก็แสดงว่ามันฮอตแล้ว
พี่นุ้ยเอ้ย ชอบไหมล่ะแบบนี้
มันใหญ่ไปบอกว่าให้หั่นเอาออกก่อนไงแล้วก็ปรับให้มันเหลือ3แล้วหั่นเอาเหลี่ยมมัน
มันเป็นการทดสอบ
สี่
นะ อีดอก
เดี๋ยวนะ
ไม่ได้แล้ว
ร้านไอ้ที่มันเปิดใหม่วิ่งไปเข้าไปซื้อยางร้านจีน
คะ
ร้านจีนมันเปิดมีปลาหมึกมีอะไรเนี่ย
อ๋อมันเปิดนานแล้ว เลยร้านบาลากูไปนิดนึงใช่ไหม มันเปิดมาหลายปีแล้ว
มันเป็นยังไงวะ
แต่เพลงเวอร์ร้านนั้นอ่ะ
ฮะ
ใจชิมดิ
ไม่ข้น เดี๋ยวจะหาไอ้นั่นใส่อีก
หนูว่าอร่อยแล้วนะ
มันไม่ข้นเห็นไหมมันเป็นน้ำ
มันต้องใส่อะไรเพิ่มไหมถ้ามันเป็นแบบ โอ้แซ่บ
อันนี้โอเคหรือเปล่า
ซอสพริก ใส่ซอสมะเขือเทศอะไร หนู
Can you please have a look?
อันนี้ไม่เอา
อะไร
อันนี้ไม่เอา โอเค โอเค แบบนี้แหละสวยงาม ลองสองดิ
มันจะไม่เข้านะสิ
เหรอ
หมายถึงมันเข้าแหละ แต่ว่ามันจะบางตรงไอ้เนี้ยตรงปลายเกินไป
อ๋อ เอางั้นก็สาบไป ย่าว่ามันได้แล้วเหรอ หรือรอให้มันเย็นก่อนแล้วก็จะปรุงอีกรอบนึงวะ
อย่างนะ